คูณมาอีก คูณมาอีก เป็นยังไง1,200 1,300เนี่ยเบ็ดเสร็จ โอ้โห สวัสดีด้วยนะครับ มาอีกแล้วนะครับ พบกับจิ้งจกนำโชคนะครับ อยู่ค่าย PG อีกเช่นเคยนะครับ มาครับอยู่ที่หน้าเกมรถไฟนะครับให้รถไฟนะครับ มา ผมขออนุญาตเพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกันนะครับ สัก100 บาทแล้วกันเนาะนะครับ แล้วก็กด auto ไปเลยแล้วกันนะครับ50 spin เลยแล้วกันนะครับ มาดูซิว่าใน50 spin นี้นะครับ เราจะได้กำไรทั้งหมดกี่บาทกันเชียวนะครับ มา ภาพสวยด้วยนะครับของค่าย PG เขานี่สวยทุกเกมเลยนะครับ ผมชอบจริงๆเป็นการส่วนตัวเลย เป็นยังไงนะครับ โอ้โห โอ้โห 4 ทีแตก600 โอ้โห โคตรสุดนะฮะ มาอีกลูกมาอีกฮะ โอ้โห เป็นยังไงทุกคนนะครับ บอกแล้วนะครับว่าค่ายเกมนี้นะครับ แตกดีทุกหน้าเกมกันเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่จิ้งจกนำโชคเคยเล่นมาแล้วนะครับ เป็นยังไงทุกคน เป็นยังไงอีก โอ้โห แตกอีกแล้วนะครับ น่าสนใจจริงๆนะครับ เกมนี้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันเนาะนะครับ ผมมาเล่นให้ดูนะครับ คูณมาอีก คูณมาอีก เป็นยังไง1,200 1,300เนี่ยเบ็ดเสร็จ โอ้โห แตกดีเหลือเกินนะครับ โอ้โห ผมบอกแล้วนะครับ ว่าเกมนี้น่าเล่นจริงๆนะครับ เป็นเกมใหม่ของค่าย PG เขาเลยนะครับ โอ้โห แตกง่ายแตกดีต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ โอ้โห ของจริงนะครับ แตกเอา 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 แตกเอาเลยนะครับ ทีเด็ดมากๆเลยนะครับ มาอีกไหมนะครับ โอ้โห มาอีกแล้วนะครับ เอายังเหรอ โอ้โห โบ๊ะ ถ้าผมจะกดเทอร์โบนี่มันจะเร็วเกินไปปะเนี่ยนะครับ หรือว่าจะปล่อยให้มันไหลไปอย่างนี้เรื่อยๆดีนะครับ โอ้โห มาอีก มาอีกนะครับ แตกรัวๆ แตกรัวๆ คูณ4เข้าไป600อีก เอาเรื่องนะครับ แตกง่ายแตกดีนะครับ ต้อง PG เท่านั้นนะครับ ภาพสวยอีกต่างหากนะครับจิ้งจกนำโชคการันตีความแตกดีเลยนะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับจิ้งจกนำโชคด้วยนะครับ มา มาอีกมาอีกไม่มาวะ รอดูนะรอดูไปฮะยังไงก็มาแน่นอนครับของค่าย PG เขาแตกดีเหลือเกินอยู่แล้วเนาะนะครับเป็นยังไง แตกมาอีก400ดอกเข่งมาอีกลูก เอาเรื่องหน่อยเอาเรื่องหน่อย แตกมาอีก กิ้ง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 มาอีกโอ้โหกด auto เอ้ยกดเทอร์โบดีปะเนี่ย มาอีกไหมโอ้โหรถไฟนะครับ มาอีก185นะครับ บอกเลยมาเรื่อยๆ มาอีกไหม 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 มาอีกไหมนะฮะโอ้โหไปฮะโอ้โหสุด คูณโอ้มันไม่ตกคูณมาโป๊ะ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 เลยเนาะนะครับ ไปอีกไหมไปอีก ขออีก50 spin ฮะ ขอกด auto อีก50 spin แล้วกันฮะไปครับติดต่อเลยครับ ไปอีกฮะ โบะเข้ามา โบะเข้ามาอีกคูณ2เข้าไป คูณเข้าไปโอ้โหนึกว่าจะตกคูณ3มาอีกนะครับ โอ้โหเกมนี้น่าสนใจจริงๆนะครับ โบะเข้ามาอีกตกอีกโอ้โหคูณ เข้ามาอีก รอตกคูณอย่างเดียวตอนนี้นะครับจิ้งจกนำโชคโคตรเอานะครับ โบะ ต้องมีอะไรดีๆเกิดขึ้นใน42 สปินนี้ครับ มาอีกไหมโอ้โห รถไฟเหาะนะครับเกมนี้นะครับ ภาพสวยภาพน่ารักจัดนะครับรถไฟเหาะนะครับ มาอีก โอ้โห มาอีกไหม มาครับ ตกลงอีกไม่นึกว่าจะตกลงอีกเนี่ยครับไม่เป็นไรนะทุกคนโอ้โห มาอีก ขอแบบเต็มช่องได้ไหมแบบว่า หมดช่องนี้เลยได้ปะขอแบบหมดช่องนี้เลยได้ปะ โอ้โห ชิงช้าสวรรค์นะครับชิงช้าสวรรค์ ไปอีก300โคตรสุดนะครับโคตรสุด โบะอีก แตกดีจริงๆนะครับหน้าเกมนี้ โคตรเอาโคตรเอา ติงติงติง โอ้โห มา ค่อยๆแตกมา แตกทีเกือบเต็มช่องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ลูกมันต้องอย่างนี้แตกทีเกือบเต็มช่องอย่างนี้เลย มาอีกมาอีกพ่อขออีกลูกพ่อขออีกลูก มาอีกได้มุ้ยมาอีกได้มุ้ยนะครับขออีกได้มุ้ย ขออีกได้มุ้ยขออีกได้มุ้ย โอ้โหสุดๆครับโอ้โห โคตรมันนะครับโคตรมันเลยนะครับกับค่ายเกม PG เขานะครับ มาอีก โอ้โห มาลูกมาอีกมาอีก ตกเป็นคูณให้หน่อยนะตกเป็นคูณให้หน่อยลูกตกเป็นคูณให้หน่อยตกเป็นคูณตกเป็นคูณอย่างนี้ให้หน่อย โอ้โห มาอีกลูกมาอีก ขอแบบตกเป็นคูณตกเป็นคูณได้ไหม520มา เอาเรื่องนะครับ เอาเรื่องอีกไหมเอาเรื่องอีกไหม โอ้โห มาอีกมาอีกได้มุ้ยมาอีกได้มุ้ยนะครับ เอ้ย ตกอีก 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 นึกว่าจะตกอีกนะฮะ โอ้โห เกมโคตรมันมาอีกขออีกตัวเดียวขออีกตัวเดียวอยู่ไหนขออีกตัวเดียวอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยโอ้โหไม่มานะครับไม่เป็นไรนะทุกคน มีให้ลุ้นอีกอย่างแน่นอน มีให้ลุ้นอีกอย่างแน่นอนนะฮะโอ้โห โคตรเอานะครับค่ายเกมนี้นะครับ สุดจริงๆ มาอีกคูณเข้ามาลูกคูณเข้ามาลูก โอ้โห ถือว่าแตกรัวๆนะครับกับค่ายเกมนี้นะครับ รถไฟเหาะนะครับรถไฟเหาะนะ โอ้โหเป็นยังไงทุกคนนะครับเกมมันๆเกมแบบนี้นะครับอยู่ที่หน้าเกมของค่าย PG เขาเลยนะครับผม ใครที่ชอบนะครับจิ้งจกนำโชคมา อัดวิดีโอให้ดูแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดถูกใจนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับพี่จิ้งจกนำโชคด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่จิ้งจกต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย